หน่วยการรู้ที่ 3 จะเป็นเรื่องอารยธรรมของโลกยุคโบราณนะคะ เรามาเริ่มที่อารยธรรมสำคัญของโลกตะวันตกอารยธรรมแรกกันเลยนะคะ อารยธรรมเมโสโปเตเมียค่ะ คำว่าเมโสโปเตเมียนะคะ ในภาษากรีกหมายถึงดินแดนระหว่างสองแม่น้ำค่ะ ก็คือลุ่มแม่น้ำไทกรีสและแม่น้ำยูเฟรติสนะคะ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตของประเทศอิรักค่ะ ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียจะมีอาณาจักรย่อยๆนะคะ ที่ขึ้นมาสร้างสรรค์ความเจริญมากมายเลยค่ะ อาณาจักรที่สำคัญได้แก่ 1. อาณาจักรซูเมเรียค่ะ ซึ่งมีอายุราว 3,500 ปีถึง 2,300 ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ ก่อนที่ชาวซูเมเรียจะมาตั้งหลักปักฐานในบริเวณแม่น้ำไทกรีสและยูเฟรติสนะคะ เคยอาศัยอยู่ตามบริเวณเนินเขาและจัดตั้งเป็นหมู่บ้านมาก่อน รู้จักการเลี้ยงสัตว์นะคะ การเพาะปลูก ตลอดจนการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้เพื่อใช้ในการทำนา เช่น จอบและเสียม จนเกิดเป็นการปฏิวัติเกษตรกรรมค่ะ ในเวลาไม่นานนะคะ พวกซูเมเรียก็ได้อพยพลงไปตั้งถิ่นฐานในบริเวณลุ่มแม่น้ำและพัฒนาการเกษตรแบบชลประทานขึ้น ซึ่งทำให้ผลผลิตมากขึ้น เกิดเป็นการสร้างสังคมที่ซับซ้อน และมีสถาบันทางสังคมแบบใหม่ขึ้นมา มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีใหม่กับสถาบันใหม่ๆ ก่อให้เกิดความสัมพันธ์เชิงลูกโซ่ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอื่นๆ จนเกิดเป็นอารยธรรมค่ะ โดยความเป็นจริงแล้วนะคะ สังคมเมืองของพวกซูเมเรียเนี่ยปรากฏขึ้นให้เห็นตั้งแต่ 3,200 ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ ต่อมาได้มีการจัดตั้งเป็นนครรัฐจำนวน 12 นครรัฐนะคะ ปัจจุบันนครรัฐแห่งเดียวที่ยังหลงเหลือในโลกนะคะ ก็คือนครรัฐวาติกันนั่นเองค่ะ ส่วนนอกกำแพงเมืองนะคะเป็นที่ตั้งของไร่นา ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของชาวเมืองค่ะ ที่ดินส่วนใหญ่เป็นของกษัตริย์ นักบวชแล้วก็ชาวเมืองที่มั่งคั่งนะคะ โดยมีชนชั้นแรงงานหรือว่าชาวนาเนี่ยเป็นแรงงานเพาะปลูก เมื่อได้ผลผลิตซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าวบาเล่และข้าวสาลีแล้ว ก็ต้องยกให้กับวัง วัด หรือคหบดีเจ้าของที่ดินค่ะ ดังนั้นเพื่อให้การบริหารจัดการใช้ที่ดิน หรือการให้เช่าที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ จึงจำเป็นต้องมีการทำบัญชีที่เป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมาค่ะ เพื่อบันทึกรายละเอียดต่างๆของจำนวนที่ดินที่ให้เช่า ค่าเช่า ขนาดของฝูงสัตว์ เมล็ดพันธุ์ที่ใช้ในการหว่านและอื่นๆ ความจำเป็นดังกล่าวนี้นะคะทำให้ชาวซูเมเรียคิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกนั่นเองค่ะ อาณาจักรซูเมเรียนะคะก็อยู่ระหว่างแม่น้ำไทกรีสและแม่น้ำยูเฟรติสค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วสภาพภูมิประเทศของเมโสโปเตเมียนะคะไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการตั้งถิ่นฐานมากนัก เพราะมีปริมาณน้ำฝนน้อย อากาศร้อนจัด ขาดหินที่เป็นวัสดุก่อสร้างสำคัญ และบ่อยครั้งนะคะ ได้รับภัยจากน้ำท่วม ซึ่งเกิดจากภาวะฝนตกหนักในตอนเหนือ และการละลายของหิมะในบริเวณเทือกเขาค่ะ ซึ่งก็เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ แต่ธรรมชาติก็ได้ให้สิ่งที่ทดแทนมาค่ะ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของผลอินทผลัมที่อุดมด้วยธาตุอาหารต่างๆ ซึ่งก็คือคาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานนั่นเองนะคะหนองบึงที่มีต้นโกกขึ้นก็เป็นที่อาศัยและหากินของปลาและดึงดูดสัตว์ปีกนานาพันธุ์ค่ะรวมทั้งดินตามสองฝั่งแม่น้ำไทกรีสและยูเฟรติสนะคะยังเป็นดินที่อุดมด้วยปุ๋ยธรรมชาติจากการตกตะกอนสภาพแวดล้อมดังกล่าวนั้นจึงนับว่ามีความเหมาะสมการตั้งถิ่นฐานอยู่ไม่มากก็น้อยค่ะ มรดกทางวัฒนธรรมที่ชาวซูเมเรียได้สร้างสรรค์ขึ้นนะคะมีมากมายเลยที่สำคัญก็ได้แก่อักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรรูปลิ่มนะคะในระยะแรกเนี่ยมีลักษณะเป็นอักษรภาพมีการใช้ไม้ปลายแหลมทำจากต้นอ้อกดเป็นรูปภาพง่ายๆลงบนแผ่นดินเหนียวและนำไปตากแห้งหรืออบด้วยความร้อนเช่นรูปปลาแทนความหมายของปลาบางรูปก็สามารถใช้แทนอากัปกิริยาได้นะคะเช่นเท้าแทนการเดินภาพปากติดกับน้ำหมายถึงการดื่มน้ำต่อมาก็มีการเพิ่มสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อใช้อธิบายคำที่เป็นนามธรรมและกลายเป็นตัวเขียนที่ใช้สัญลักษณ์เลขาคณิตนอกจากประโยชน์ของอักษรคูนิฟอร์มในการทำบัญชีแล้วนะคะชาวซูเมเรียเนี่ยนำไปใช้ในการบันทึกบทบัญญัติทางศาสนาและงานวรรณกรรมต่างๆค่ะ วรรณกรรมที่สำคัญนะคะที่ชาวซูเมเรียได้สร้างสรรค์ขึ้นคือเรื่องราวการผจญภัยของกิลกาเมสซึ่งเป็นประมุขและวีรบุรุษแห่งเมืองอูรุกมีชีวิตอยู่ในราว 2,700 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยตกทอดไปยังพวกบาบิโลนและเป็นที่นิยมแพร่หลายในชื่อของมหากาพย์กิลกาเมสค่ะกิลกาเมสนะคะพยายามแสวงหาชีวิตอมตะแต่ล้มเหลวและไม่สามารถเอาชนะชะตาชีวิตของคนได้เพราะความตายกับมนุษย์นั้นเป็นสิ่งคู่กันค่ะมหากาพย์กิลกาเมสนะคะมีการปรากฏนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ดังที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาเก่าของพวกฮีบรูด้วยนะคะ นอกจากนี้ในสังคมของพวกซูเมเรียนะคะภัยจากธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้เช่นภาวะน้ำท่วมที่แม้จะมีการสร้างเขื่อนแต่ก็ไม่สามารถป้องกันชีวิตของผู้คนนับพันได้รวมทั้งการไร้ปราการธรรมชาติที่จะขวางกั้นศัตรูได้สร้างความรู้สึกสิ้นหวังให้แก่พวกเขาและยอมตกในอำนาจลี้ลับของพระเจ้าค่ะพวกซูเมเรียมองมนุษย์ว่าเกิดมาเพื่อรับใช้พระเจ้าเท่านั้นและไม่ว่ามนุษย์จะกระทำการใดๆก็ไม่อาจทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นได้มากกว่าลมก็คือไม่มีตัวตนนั่นเองดังนั้นชาวซูเมเรียจึงทุ่มเทให้กับการสร้างสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ค่ะซึ่งมีลักษณะคล้ายกับภูเขาซึ่งเป็นสิ่งที่มีขนาดสูงใหญ่ที่สุดตามธรรมชาติเราจะเรียกว่าซิกกุแรตนะคะซึ่งเป็นเทวสถานในการบูชาพระเจ้าหรือเทพประจำเมืองเพื่อไม่ให้พระองค์ทรงขุ่นเคืองหรือว่าลงทัณฑ์มนุษย์ด้วยภัยต่างๆรวมทั้งยังใช้เป็นที่สอนหนังสือให้กับนักบวชรุ่นเยาว์เพื่อให้มีความรู้ต่างๆและอ่านออกเขียนได้นั่นเองค่ะวัฒนธรรมที่สำคัญอีกประการหนึ่งของพวกซูเมเรียนะคะก็คือการประดิษฐ์จานหมุนเพื่อใช้ในการปั้นภาชนะดินเผาในราว 3,500 ปีก่อนคริสต์ศักราชซึ่งถือว่าเป็นเครื่องกลชิ้นแรกของโลกนะคะนอกจากนี้พวกเขายังสร้างวงล้อที่ประกอบติดกับเพลาเพื่อใช้กับเกวียนและรถศึกซึ่งเปิดโอกาสให้นักรบบนรถศึกสามารถใช้อาวุธทำให้การรบนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ พวกซูเมเรียยังมีความสามารถเชิงคณิตศาสตร์รู้จักนำระบบฐานเลข 60 มาใช้ในการแบ่งเวลาและแบ่งมุมรู้จักการคำนวณพื้นที่ของวงกลมพาย r กำลังสองรู้จักการหาระยะทางการคำนวณการคิดมาตราชั่งตวงวัดและการนับปีเดือนแบบจันทรคติด้วยนะคะ นอกจากนี้พวกเขายังสนใจศึกษาและจดบันทึกการโคจรของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์โดยเชื่อว่าการโคจรดังกล่าวเนี่ยเกิดจากการกระทำของพระเจ้าและมีอิทธิพลต่อมนุษย์ถ้าหากมนุษย์เข้าใจปรากฏการณ์นี้และแปลความหมายได้ก็จะสามารถล่วงรู้เจตนารมณ์ของพระเจ้าอันเป็นที่มาของวิชาโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ในเวลาต่อมาด้วยค่ะ